แม่คะแม่คะคนแก่เนี่ยขนจิมิจะขาวได้ไหมคะ
บอกมาถามลุงนี่มา
พี่เผือกขาวแล้วนะฮะทุกคน
เอ้ย
เยอะแล้วเหรอ
หงอ ไม่เยอะหงอยเลย ที่หงอยไม่ใช่เรานะเป็นหมอก
แต่ถ้าเกิดขาวหมดเลยอะดูเก๋าดีเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่าขนจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับขนก็มีประโยชน์ขนเนี่ยจะมีส่วนในการลดการเสียดสีในพื้นที่ตรงนี้ของร่างกาย
อ๋อ
ขนลดการเสียดสีแต่บางทีขนเสียดสีกับขนทรมานเหมือนกันนะฮะ
บ้านอย่างเงี้ยเหรออาร์ต
ข้ามไปดีกว่าครับหมอเต้
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
ผมเคยได้ยินคำถามหนึ่งว่าขนตรงนั้นน่ะเกิดขึ้นมาทำไม
ควบคุมอุณหภูมิหรือเปล่า
อุณหภูมิหรือเปล่าหรืออะไรเออ
อันนี้ก็ไม่รู้ ยุคปัจจุบันมีการกำจัดขนตรงนี้ออกในหลายวิธีอย่างเช่นเลเซอร์ก็มีความเชื่อว่าผู้ชายทำเนี่ยหมันหรือเปล่า
อ่า อ่า แต่มันชอบคุดอะเป็นไหมคุณเป็นไหม
แต่กรรไกรผมใช้นะผมใช้กรรไกร
คุดไหมคุณคุดไหม
ผมก็กรรไกร
เล็มบ้างอย่างนี้ใช่ไหมเออเล็มบ้างแต่
ยังมีคุณเล็มบ้าง
แล้วผมมาตา
ว่า
ไกรเล็ม
สั้นมาเล็มทีระแวงระแวง
ระแวงระวังมันตนโดนหนัง
เสียว
กลัวเข้าภาพยนตร์
ไอ้ตรงข้างบนไม่เท่าไหร่เลยเวลา
ใส่แว่น
คุณพับอะไรนะโทษที
พับตัวขึ้นมันจะได้เล็มง่ายๆ
อ๋อ
ใช่ให้มันเรียบร้อยตรงนี้
เออ
รวมถึงบางคนไม่รู้จักคำว่ามังกร eat noodle มังกรกินหมี่คนก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
มันคืออาการอะไร
ใช่
ผู้ชาย100%น่าจะเคยเป็น
เราจะพูดถึงลามไปถึงขนตูดกันเลยนะวันนี้
เฮ้ยปลา
เอาไม่ตรงนี้มี
อ๋อ
วิธีกำจัดขนตูด
เดียวดีกว่า
วิธีกำจัดขนตูดกันอย่างไรมีวิธีกันอย่างไรบ้าง
อ๋อเออน่าสนใจนะเพราะว่าตรงนั้นน่ะยิ่งกว่ามองไม่เห็นอีก
ใช่อยู่
แต่ขนตรูสเนี่ยผมไม่ไปยุ่งเลยนะ
เอาไว้ดึงตอนแบบคันๆนะช่วยได้นะเวลามันคันเราแค่ดึงแบบเหมือนสยายผมเนี่ย
ได้อยู่นะ
แมนแมนอย่างเงี้ยเหรอ
บ้านอย่างเงี้ยเหรอทั้งหมดปัญหาเหล่านี้เดี๋ยวเราจะถามหมอเต้
ครับทำไมเราต้องมีขนตรงนั้นฮะหมอ
ถึงแม้ว่าขนจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับขนก็มีประโยชน์เพราะว่า
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขนแต่ละที่แต่ละอวัยวะก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
อืม
ขนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรักษาอุณหภูมิร่างกายคือทำให้ร่างกายไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ อย่างตรงบริเวณที่เนื้อมีการเสียดสีกันมากๆนะครับเช่นรักแร้
รักแร้ไง
ต่างๆ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับนะครับก็ขนเนี่ยจะมีส่วนในการลดการเสียดสีในพื้นที่ตรงนี้ของร่างกาย
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยขนก็จะมีหน้าที่ในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าร่างกายของเราเช่นขนจมูก
ครับ
อ่า
ขนตาและขนจะช่วยสามารถลดแรงกระแทกจากอุบัติเหตุต่างๆเช่นเป็นผมอะไรเงี้ยครับ
เส้นผมอ่ะเขาก็
ครับ
แล้วก็
ช่วย
ในบางคนเนี่ยนะครับขนทำให้เราดูเซ็กซี่หรือมีเสน่ห์มากขึ้น
ขนลดการเสียดสีแต่บางทีขนเสียดสีกับขนทรมานเหมือนกันนะฮะ
บ้านอย่างเงี้ยเหรออาร์ต
ข้ามไปดีกว่าครับหมอเต้
เราคุยกันถึงเรื่องของศัพท์จันเทลแมนวลคำ
อ่า
มังกรกินหมี่ครับหมอครับในทางการแพทย์ครับมันคืออะไรฮะ
ตอนนี้หิวมาก
มังกรหิวมาก
มังกรโหยมันโห ย
มังกรเนี่ยก็คือจะหมายถึงตัวองคชาตใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อาการที่กินที่มันจะกินหมี่ได้เนี่ยก็คือว่าตัวมังกรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
จะเป็นมังกรที่ไม่ได้ขลิบก็คือเป็นคนที่มีหนังหุ้มปลายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
ครับครับครับ
พอด้วยการที่ตอนแรกใช่ไหมครับหนังหัวมันอาจจะเปิดอยู่
ครับ
ด้วยความที่เราเริ่มมีขนนะครับ
ครับ
อืม
พออาจจะมีการแข็งตัวขึ้นมามีการเปลี่ยนตำแหน่งมีการเปลี่ยนท่าท แล้วหัวเนี่ยครับมันก็ดันขึ้นมาจนมันมีการรวบเอาเส้นเข้าไปครับ
ครับอืม
มันก็จะรู้สึกว่าขนที่โดนดึงก็เจ็บหรือตรง
ครับ
อืม
เนื้อตรงตัวหนังหุ้มปลายที่โดนจนขนเป็นเส้นๆเนี่ยโดนดึงโดนรั้งครับมันก็จะเจ็บแบบเจ็บเบิ้ลแบบเบิ้ลมหาเบิ้ลเลยครับ
อ่าอ่า
เบิ้ลมาหาเบิ้ลเลย
เจ็บมาก
คนที่ไม่ได้คลิปอ่ะ
เออ
ก็เป็นได้นะมังกรกิมมี่
ใช่แต่มันก็ไป
เป็นได้เค
อ่าก็สะดุ้งกันเหมือนกัน
ดึงที่อื่นไง
ยเห็นภาพอยู่บางที
ใช่
ขึ้นมา
ถ้าจังหวะปล่อยปละละเลยเนี่ยขนบังมังกรก็มีนะฮะ
เฮ้ยไม่เคยได้ยินแต่เส้นผมบางภูเขา
นี่ขนบังมังกรฮะ
เหรอ
ใช่ฮะ
เป็นซีรีส์จีนเรื่องใหม่เหรอ
ปัสสาวะกันทีแหวกกันชิบเป่งแล้วนะ
ครับผม
ขนบางมังกรคือหายาก
หายาก
หายากเขาถามมาเรื่องของการแว็กหรือว่าเลเซอร์ขนทั้งน้องสาวน้องชายเลยแหละครับบริเวณหัวเหน่าเราเนี่ยครับ
ครับ อืม
มันอันตรายไหมครับการเลเซอร์หรือแว็กซ์ครับ
การกำจัดขนด้วยการแว็กหรือเลเซอร์เนี่ยครับ
อืม
มันแตกต่างกันอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ผลอยู่ผลข้างเคียงก็เหมือนกันค่อนข้างแตกต่างกัน
ครับ
คือสมมุติว่าถ้าเราเลือกสถานบริการที่ได้มาตรฐานที่มีผู้เชี่ยวชาญที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มันถูกต้องดีพอเนี่ยครับผลข้างเคียงก็จะน้อยหรืออาจจะไม่มีเลย
ครับ
ตัวอันตรายหรือตัวผลข้างเคียงเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วแต่คนได้อีกเหมือนกันแล้วแต่ว่าตัวผิวหนังจะเป็นยังไงตัวปฏิกิริยาจะเป็นยังไงในเรื่องของการแว็กขนใช่ไหมครับการแว็กเนี่ยก็คือเป็นการที่เอาไขหรือเอาขี้ผึ้งเนี่ยครับไปทาใช่ไหมครับแล้วก็
อืม อืม ครับครับ
ครับ
รอ
ให้มันแข็ง
ให้มันแห้งแล้วก็ดึงออกปุ๊บเป็นการ
อ่า ดึงหนึ่งแพรดเนี่ยอืมอืม
อืม
ถอนรากถอนโคนครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
ซึ่ง
เจ็บแทน
ใช่ใช่ใช่
ในการถอนรากถอนโคนเนี่ยครับบางครั้งก็คืออาจจะมีรอยแผลผิวหนังถลอกหรือบางที
อักเสบ
อ๋อ
ถ้าเกิดดึงเร็วๆแล้วเกิดรูขุมขนบางจุดที่
ขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
มีขนขึ้นมากกว่า1เส้นคราวนี้ต่อมที่อยู่ตรงขุมขนเนี่ยครับตรงรากขนเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาพร้อมๆกันปึ้งทีเดียว 4ราก3 ราก
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
ก็อาจจะเกิดเป็นแผลได้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเป็น
อืม อืม
อืม
แผลปุ๊บความเสี่ยงต่อมาก็อาจจะมีรูขุมขนอักเสบติดเชื้อบางคนก็เกิดขนคุดทีหลังซึ่ง
อืมครับครับ อ่า
คนที่ขนคุดเนี่ยครับก็อาจจะเป็นหนองเป็นเหมือนกับเป็นสิวเป็นหนองขึ้น
เป็นสิวขึ้นมา
จะบวม
มาแล้วก็จะ
อ่า
ขึ้นมา
เจ็บมาก
ครับครับ
อืม
อืม
ซึ่งการแว็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงหัวหน่าวตรงอัณฑะ
ครับ
หรือว่าตรงรักแร้เนี่ยเป็นได้หมดเลย
ตรงตูด อ่า
ตรงตูดก็มีเหมือนกัน
โอ้
แล้วเลเซอร์ล่ะครับอันตรายมากน้อยแค่ไหนฮะ
เลเซอร์
ปกติเนี่ยก็คือเป็นการใช้ตัวเลเซอร์ใช่ไหมครับก็
ครับ
ฮะ
ผลข้างเคียงที่พบได้ขณะการทำเนี่ยก็จะมีการรู้สึกเจ็บบ้างแสบบ้างเล็กน้อยหรือว่าถ้ามีอาการผลข้างเคียงมากอาจจะมีอาการไหม้ที่ผิวหนังเพราะ
ครับครับ อืม
อา
ว่า
อืมอืม
ยา
บางครั้งถ้าเกิดว่าใช้อุณหภูมิหรือพลังงานที่สูงเกินไปครับ
ครับ
อืม
หลังจากเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยบริเวณรูขุมขนก็จะบวมแดงเล็กน้อยได้ครับก็
อืมอืม
อืมอืมอืม
โดยปกติเนี่ยอาการเนี้ยมักจะอาการแดงๆอักเสบเนี่ยมักจะหายไปเองภายในครึ่งชั่วโมง
ครับ
อืมอืมอืม
หรืออย่างมากก็ประมาณ2วัน เราก็มักจะเอามาประคบด้วยการด้วยความเย็นเพื่อลดอาการแสบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้มันเป็นแผลนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอะไรไปปิดแผลครับผม
ครับ
อืม
ก็เลเซอร์เสร็จก็คือเสร็จได้เลย
ครับ
ครับ
อ่า
แต่ว่า
อืม
มันก็มีแบบกรณีแบบน้อยๆเหมือนกันคือบางคนเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อเลเซอร์คือมีผลที่ข้างเคียงที่ค่อนข้างแย่คือผมก็มีรุ่นน้องอยู่นะครับที่เคยไป
ครับ
ครับ
เลเซอร์ไม่ชอบมีหนวดไม่ชอบมีเครา
อ่า
อ่า
น้องก็เลยไปเลเซอร์ตรงกรามคางคอเนี่ยหมดเลย
ครับ อืมอืม
ครับ
พอ ทำเลเซอร์ไปเลเซอร์มาหลายครั้งอุณหภูมิมันสูงเกินไปมันก็เลยไปกระตุ้นทำให้เกิดแผลเป็นใต้ผิวหนัง
โอ
อ่
โอ้
้ย
เรื่องใหญ่เข้าไปอีก
า
มันก็เลยกลายเป็นแผลเป็นแทนครับคือขนมันก็งอกไม่ได้จริงแต่
เห็นชัดเลยทีนี้
อ่า
กลายเป็นแผลเป็นทีตรงทั้งแถบทั้งคอเลยครับ
โอ้ยตาย
ครับ
อืม
ซึ่งคราวนี้ก็คือ
อันนี้คือไม่ใช่ว่าทำไม่ดีคือเขาอาจจะแพ้เป็นพิเศษอย่างเงี้ยเหรอหมอ
อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะสมมุติว่าใช้อุณหภูมิสูงเกินไปหรือบางคนมีปฏิกิริยาที่เป็นเฉพาะตัวของตัวเองเนี่ยครับซึ่ง
อืม อืม
อืม
มันก็ไม่ได้คาดการณ์ได้ 100% ทุกๆคนว่าใครจะเลเซอร์แล้วดีหรือไม่ดีจะได้
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
ผลเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
มันเป็นอาการเฉพาะคนเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำก็ต้องบอกว่าห้ามใช้พลังงานสูงเกินไปแน่ๆอันนั้นอันหนึ่งก่อน
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
สองคือถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีแผลเป็นขึ้นง่ายหรือเป็นแผลเป็นแข็งๆคีลอยด์ง่ายไงครับก็จะไม่แนะนำว่าให้ทำเลเซอร์
นูนขึ้นมาอย่างเงี้ย ครับ
อืม
อ่ะ
แต่เลเซอร์เขาบอกบางคนทำแล้วมันจะไม่ค่อยขึ้นอีกไงทำแล้วเหมือนกับให้มันหายไปเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ยังขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้
มีปริมาณมีส่วนน้อยครับที่ได้ผลว่าทำเลเซอร์แล้วขนมันขึ้นน้อยลงเส้นขนที่ขึ้นใหม่มันเป็นเส้นเล็กลงอะไรประมาณ
อืม
ครับ
นี้ครับแต่ก็
ครับครับ
ไม่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ดีนะครับเป็นส่วนน้อย
อ
ส่วนน้อยคืรับ
มวิธีกำจัดขนตูดมีวิธีอย่างไรกันบ้างครับ
คือโดยทั่วไปเนี่ยครับขนตูดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปโกนต้องไปเอาออกเพราะว่าตัวขนตูดเนี่ยครับช่วยลดแรงเสียดสีระหว่างง่ามก้นสองด้านไงครับ
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเวลามันเบียดกัน
ภูทุเรียนเราเลยไม่เบียดกันไง
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับใช่คือลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปล่อยให้เนื้อมันเสียดสีกันเองเนี่ยถ้าเราเอามือไปเบียดเบียดดูตรงไม่ว่าจะเป็นรักแร้โดยทั่วไปหรือขนตูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เนื้อมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างสีไม่ดำสีมันจะค่อนข้างเป็นสีปกติสีอ่อนๆ
ครับ
อืม
แต่พอเราไปโกนมันปุ๊บเนื้อมันจะกลายเป็นสีดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้นทันที
อ่
พอมันเสียดสีอ๋อโอเค
อ่ามันจะ
า
การเสียดสีกันเองเนี่ยทำให้มันดำเพราะว่าเกิดการอักเสบตรงบริเวณเฉพาะจุดถามว่าจำเป็นต้องไปกำจัดไหมก็อาจจะไม่จำเป็น
อ่าฮะ ครับ
ครับ
เสมอไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปกำจัดใช่ไหมครับมีหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการโกนการแว็กซ์การใช้ครีมกำจัดเส้นขนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ครับครับ
ก็จะเป็นวิธีที่ชั่วคราว
ครับ
อืม
นะครับ
แนะนำก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติดีกว่า
ไม่ต้องมันเขาก็มีประโยชน์ของเขา
ใช่
อืม
เอาออกไปเดี๋ยวก็ก้นสีกันเปล่าๆเอออ่ะต่อไป
ก้นดำอีกทีนี้ แล้ว ไปถามครับผม
ถามว่าอะไร
แม่คะแม่คะคนแก่เนี่ยขนจิมิจะขาวได้ไหมคะเออคนพออายุมากแล้วขนที่มันเคยเป็นเส้นชาโคมันจะขาวขึ้นมาได้
อ่า อ่า
คือเด็กน่าจะเห็นหัวของคุณพ่อคุณแม่ที่มันขาวขึ้นขาว
ไหมฮะ
อ่าอ่า
ขึ้น
เออ
ก็เลยสงสัยว่าถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยมันจะขาวตามไหม
อ่า ไม่ต้องถามหมอบอกมาถามลุงได้ไหม
พี่เผือกขาวแล้วนะทุกคน
ไอ้เหี้ยเงาะ
เยอะแล้วเหรอ
ไม่เยอะทั้งฝูงเลยนะมีประมาณ3-4เส้นหงอยเลย ที่หงอยไม่ใช่เรานะเป็นหมอก
แต่ถ้าเกิดขาวหมดเลยอ่ะดูเก๋าดีเหมือนกันนะ
แต่มันจะไปถึงไหนอ่ะคุณหมอผมไม่รู้ปลายทางอ่ะมัน
ขาว มันจะขาวได้ทั้งดงเลยไหมฮะ
เออมันถึงขาวโพลนไหมคุณหมอ
โดยธรรมชาติแล้วครับร่างกายของเรามันก็มีโปรแกรมที่จะค่อยๆมีความเกิดแก่เจ็บตายค่อยๆเปลี่ยนสีของมันไปอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตรงบนหัวขนหัวทุกหัวนะ
ครับ
จักรแล้อะไร
ครับแล้วก็ขน
อ่าฮะ
อย่างงี้
คิ้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับแต่ประเด็นก็คือว่า พอสังเกตว่าถ้าเกิดว่าสมมติอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันเริ่มตรงนั้นมันเริ่มแบบเป็นสีอ่อนๆมากขึ้นอาจจะเริ่ม
ครับ ครับ
น้ำตาลอ่อนเริ่มทองเริ่มขาวเป็นบางเส้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ตรงเนี้ยเราจะไม่แนะนำให้ไปโกรกหรือไปย้อมขนบริเวณนี้นะครับ
อืมเพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะว่าเนื้อตรงนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อที่ค่อนข้างบางมาก
อื
อ
ม
ืม
บางอ่อนบางมากจริงๆแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปกัดไปโกกไปย้อมมันเนี่ยมันก็จะอักเสบแล้วก็แบบเป็นแผลทั้งฟูไปทั้งแผ่นได้เลยครับ
ครับ แนะนำว่าอย่าไปทำสี <coughs> ทำอะไรอย่าไปพิเรน
โอเค
เนื้อบางเนื้อบาง
เออเนื้อมันบาง <coughs> การทำเลเซอร์บราซิเลียนนะฮะ
บราซิเลียนแว็กซ์
อืมบราซิเลียนแบ็ค
มีผลกระทบอะไรกับภายในไหมคะ
คือเหมือนที่บอกไปครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังเราไปทำกับที่ที่ไม่ได้มีคนที่ไม่ได้มีความชำนาญมากพอหรือว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องของโครงสร้างอวัยวะภายในของผู้หญิงมากเพียงพอหรือผู้ชายก็ตามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะมีโอกาสที่อาจใช้อุณหภูมิสูงเกินไป
อ่
อืม
แล้วเกิดเป็นแผลเป็นอยู่ข้างในหรือว่ามีความอักเสบอยู่ข้างหลังซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากๆนะครับคือหนึ่ง
า ครับ
burn ก็คือไหม้ครับไหม้ดำต่อมาก็คือเกิดเป็นเรียกว่า
ครับ
hyperpigmentation ก็คือเกิดเป็นรอยดำขึ้นเลยครับ
อืมอืม
แล้วก็
อืม
อืม
อันที่สามก็คือเกิดเป็นแผลเป็น
ครับครับ
อืม
หนักกว่า
โอ้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังครับผมต้องระวังเป็นอย่าง
เดิม ครับ
ก็เลือกให้ดีจะไปทำคลินิก
มากครับผม
เออ
ไหนไปทำที่ไหนก็เลือกให้ดี
เอาเจ้าดีๆถ้าตรงน้องชายเนี่ยมันจะเสี่ยงเป็นหมันไหมครับคุณหมอถ้าเลเซอร์อะครับ
ถ้าไปเจอที่ไม่ดีเนี่ยมีโอกาสทะลุเข้าไปถึงให้ทำให้เราเป็นหมันได้เลยไหมฮะ
เออ
เวลาที่เราทำ Brazilian เลเซอร์ใช่ไหมครับหรือ
ครับ
ครับ
Brazilian wax เราก็ต้องใส่กางเกงบิกินี่ก่อนพอใส่กางเกงบิกินี่ปุ๊บ
ครับ อืม
โดยเฉพาะของผู้ชายเนี่ยครับเวลาใส่บิกินี่อ่ะมันจะไม่ได้คลุมทั้งหมดมันจะมีบางส่วนที่โผล่แพลมออกมา
อ่า
ครับ
เพราะ
ครับ
ด้าน
ครับ
ฉะ
ข้างครับ
นั้นถ้าเกิดว่าการที่เราโผล่แพลมออกมาแล้ว
ครับ
เราใช้ยิงเลเซอร์ไปที่อวัยวะตรงจุดนั้นเนี่ยครับ
ครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าคนทำมือไม่นิ่งหรือว่าไม่เชี่ยวชาญพอหรือว่าฝึกมาไม่ดี
ครับ
ความร้อนจากเลเซอร์เนี่ยก็จะไปส่งผลกระทบต่อเซลล์ระบบสืบพันธุ์ได้
โอ
เฮ้ย
อ้าว
เพราะฉะนั้น
้อามีสิทธิ์นะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาการคราวนี้อาการข้างเคียงก็เหมือนกับการ Brazilian เลเซอร์ที่พูดไปเมื่อกี้เลยครับว่ามีการระคายเคืองผิวหนังมีปวดแสบปวดร้อน
ครับ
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 แผลผิวไหม้พุพองเป็นผื่นดำเกิดเป็น
อ่
เป็นแผลเป็น
แผลเป็น
า
เหมือนกันได้หมดเลย
ครับครับ
คราวนี้ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีงานวิจัยที่ตามเก็บสถิติในระยะยาวออกมานะครับว่า
ครับครับ
อ่ะคนคนนี้ทำ Brazilian wax Brazilian เลเซอร์ไปแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วติดตามไปเป็น5 ปี 10 ปีติดตามว่าคนนี้กลายเป็นหมันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่เคยมีงานวิจัยแบบนี้ออกมา
อ
อ๋
ื
เพราะฉะนั้น
ม
อ
ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วก็
ครับ
มันยังไม่ได้มีผลยืนยัน 100% ว่าระยะยาวจะเป็นยังไง
ชัดเจนอืม ครับผม
อืม
วันนี้ก็ต้องถือว่าเคลียร์เรื่องขนขนกันไป
ดีครับ
ครับผม
นะเราจะได้มีความรู้เรื่องขน M
ถ้าไม่เครียดมากก็กรรไกรสักอันก็พอแล้วเออ
ซอยก็พอระวังอย่าหนีบหนัง
ครับ
ใช
พอ
่
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ